ที่จังหวัดพะเยาค่ะก็มีอีกหนึ่งโครงการนะคะที่ออกพื้นที่ก็คือธนาคารออมสินภาค 9 ค่ะส่งมอบโครงการตลาดออมสินรวมใจรางวัลยอดเยี่ยมสำหรับตลาดแบบองค์รวมในปี 2567 แก่ตลาดสดท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ ที่ตลาดสดท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เรือตรีสุชาญผู้สุวรรณผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาค 9 เป็นประธานในพิธีส่งมอบตลาดออมสินแบบรวมใจ รางวัลยอดเยี่ยมสำหรับตลาดแบบองค์รวมปี 2567 เงินสด 100,000 บาท แก่ตลาดสดท่าวังทอง พร้อมกับมอบรถเข็นออมสินสร้างอาชีพจำนวน 6 คัน และทุนการศึกษาบุตรหลานพ่อค้าแม่ค้าอีกจำนวน 10 ราย
ทั้งนี้ธนาคารออมสินภาค 9 เลือกให้ตลาดสดท่าวังทองเข้าร่วมโครงการตลาดออมสินรวมใจ เพื่อพัฒนาพื้นที่ตลาดใน 2 มิติหลักคือ มิติคุณภาพชีวิต และมิติเศรษฐกิจ ชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม เพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการได้แก่ พ่อค้า แม่ค้า หาบเร่ และผู้ประกอบการรายย่อย โดยมีการพัฒนาและยกระดับตลาดให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หลุดพ้นจากการเป็นหนี้ สร้างการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ส่งผลให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผ่านความร่วมมือของทุกภาคส่วน
ตลาดสดท่าวังทองตั้งอยู่บนถนนพะเยาป่าแดด ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เป็นตลาดที่ตั้งอยู่บนเส้นทางที่เชื่อมโยงระหว่างอำเภอต่างๆของจังหวัดพะเยา พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบการในพื้นที่ มีจำนวนแผงภายในตลาด 232 แผง ผู้ค้า 196 รายที่เป็นแผงประจำและแผงไม่ประจำ ปรับเปลี่ยนกันไปตามฤดูกาล โดยเปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 12 นาฬิกาไปจนถึง 20 นาฬิกาเลยค่ะ